สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เนี่ยเรานาตาชาตาเพื่อนมาไหว้พระกันครับกับรายการรับพรรับใจ โดยวันนี้เนี่ยเรามาวัดที่อยุธยาครับ ชื่อวัดหน้าพระเมรุ วัดนี้ปังมาก มาด่วน
ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันวัดหน้าพระเมรุ สวยนะ สวยนะ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าวัดกันเลยครับ พอเข้าวัดเราก็จะเจอกับจุดไหว้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องนี่เอาธูปแล้วก็ดอกบัวก่อนนะครับ นี่โชว์พับดอกบัว
สาธิตการพับดอกบัว
ดูเขาโชว์พับดอกบัวนะครับ
นี่นะคะ ถ่ายเสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ
มาไหว้พระนารายณ์ทรงครุฑกันครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่แบบ กังวลเรื่องของหรือแบบคุณไสยอ่ะมาด่วนๆมาต่อกันที่โบสถ์นะครับ พอเข้าโบสถ์เราก็จะเจอพระให้เราได้กราบไหว้นะครับ นี่คุณนิภัทรจิตเขาก็เริ่มแล้วครับ เริ่มแปะแล้ว <laughs> ก็ลองทำตามเขากันได้นะครับ
อันนี้นะคะก็คือแปะที่ปากเพราะว่าวาจาจะได้เป็นทรัพย์นั่นเองนะคะ
พระข้างในเนี่ยสวยมากครับ สวยมากๆเลย นอกจากจะมีตู้บริจาคบูรณะซ่อมแซมกุฏิพระสงฆ์แล้วเนี่ย ยังมีตู้ทำบุญน้ำมนต์ด้วยครับ โอ้โห ต้องตักกลับบ้านแล้วครับแบบนี้ นี่ผมกับคุณนี้ก็ได้มาครับ คนละถุง <laughs> ตามนี้เลยนะครับ ลองมาดูครับ มาเอาน้ำมนต์ครับผม
คุณนิชาม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า
ที่วัดนี้เนี่ยมีจุดให้กราบไหว้หลายจุดมากครับ ทั้งแบบพระทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆเลย ก็ลองมากันได้ครับ ส่วนตรงจุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆเลยครับ เพราะว่าสวยมาก พอเดินเข้าไปเนี่ยเหมือนได้เข้าไปอีกโลกหนึ่งเลยครับผม โอ้โห สวยมากๆครับ รับรองว่าถ้าใครได้เข้ามาเนี่ยต้อง <laughs> ประทับใจแน่ๆ ถ้าใครต้องการ CMC ก็มี CMC ให้นำกลับบ้านด้วยนะครับ
นี่ก็เพิ่งไปไหว้มาแล้วครับ อันนี้ก็กำลังจะ ไปจุดอื่นต่อนะครับ โอ้โหร้อน สำหรับลูกหลานพระแม่กาลีนะครับผม
ใช่
มาวัดนี้แล้วเนี่ย ยังอย่าเพิ่งกลับนะครับ เราต้องเดินอ้อม เรียกอะไรอ้อมโบสถ์ใช่ไหม
ใช่ เดินอ้อมโบสถ์ไปนะคะ
อ้อมโบสถ์นะครับ เพื่อจะไปหาพระแม่กาลี
ร้อนมาก แต่ว่า
ร้อนมากแต่ว่าสู้
ใช่ เพราะว่าเรา
เพราะใจเรามันสู้ลูกแม่
มันรักแม่ ใจเรามันผูกติดกับแม่
เดี๋ยวนะ
แม่อยู่ไหน คำถามแม่อยู่ไหน
ใช่เหรอเลี้ยวไปแล้วก็เจอ เธอนู่นหรือเปล่าเราต้องออกทางนี้ปะ
หลังจากที่เราแบบว่า <laughs> ตามหาแม่อยู่สักพักหนึ่งก็เจอจนได้ครับ พระแม่กาลีโอ้คุณนิภัทรจิตเขาก็เริ่มเลยครับ ในฐานะลูกของแม่ก็ต้องไหว้แม่ครับผม ใครที่มาวัดนี้อย่าลืมไหว้แม่กันนะครับผม รับพร นอกจากพระแม่กาลีเนี่ยก็ยังมีเทพและพระอีกหลายพระองค์ให้เราได้ สักการะบูชากราบไหว้นะครับ ตามนี้เลย นี่คุณฝนญาณอารตีเขาก็ <laughs> ตีแล้วครับ แต่เขายังเกรงใจอยู่เพราะว่าข้างในเนี่ยไม่ให้ตีดังมากนะครับ
รับพร
ส่วนตรงจุดนี้เนี่ยคือหลวงพ่อขาวพระพุทธเจ้าชนะมารครับผม ไหว้เสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีจุดอื่นให้เราได้กราบไหว้อีกเยอะเลยครับผม
ตอนนี้กำลังจะไหว้ท่านท้าวมหาพรหมนะครับ เนี่ยเขาไหว้อยู่ เดี๋ยวผม ไหว้แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้พบกับ อินฟลูเอนเซอร์ The Idol แห่งภาค
หมอดูไอดอล
หมอดูแห่งทวิตเตอร์
เทพ แห่งทวิตเตอร์
แห่งไสยวนิกาย
แห่งสวานิกายแห่ง
อืม หมอดูไอดอล
แห่งศิวบุตร
ส่วนจุดนี้เนี่ยคือหลวงพ่อทันใจครับผมมาไหว้กันได้ครับ นาตาชาตาเพื่อนได้แบบมาไหว้พระกันจุกๆเลยนะครับ เพราะว่าแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระหลายพระองค์มากจริงๆเลย ก็คือมาวัดเดียวก็เหมือนแบบได้ไปหลายวัดเลยนะครับ
ตอนนี้ครับก็ไหว้เสร็จแล้ว แล้วก็ได้ น้ำมนต์กลับบ้าน2ถุงนะครับ
และไอติมไม่อร่อยอันนึง
เฮ้ยไม่ได้อยากรับ
ก็มันไม่อร่อยอ่ะ
น้ำมนต์2ถุงนะครับ ก็ตามนั้น
ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ